อยู่นี่หนีหนีหนีพี่ทำทำทำอยู่นี่
เออไม่ไม่ทำอยู่ไม่ได้ครับ
ตายอ่ะ ตายอ่ะ
<laughs>
นี่ก็ตายน้องบอก
อ้าวพอแล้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 ว
น้องมาถึงตรงนี้ก่อน
ครับ ว้าวเก่ง
น้องอยู่มาตรงนี้ค้างไว้
เออค้างไว้โคตรเก่งเอ้ย
แม่ดูที่ทำไว้เก่งเลยค้างไว้
ครับ
ปูนที่ทำมือเดียวได้ด้วย นี่ คุณก็ทำมือเดียว ถ้าจะกูจะไหลแล้วดูนี่ แม่ที่ยังเทพ
ครับ
ผมก็ใช้มือเดียวไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องเอาหัวตีลังกาโดยแล้วเอาเท้าขึ้นนี่
ถ่ายอยู่ไปสิไปตีลังกา
ไอเอ็มไอเอ็มดังขึ้นมา ไอเอ็มดังขึ้นมา
อืม
เอ็มเอ็ม
อืม
เอ็ม เอ็ม
โอ้ย <laughs> เกิดอุบัติเหตุ เอ็มเอ็ม
เอ็มทีภูมิอ่ะเอ็ม
อืม
แม่
ครับไอ้ภูมินายไม่ตีลังกาเหรอ
ไอบีเอ็มว่าภูมิ
เอ็มเอ็มอย่าปวดเอ็ม
บีเอ็มอ่ะแม่ดูนี่
เออ good
แบบนี้ได้ด้วยเห็นไหม
อืม
บีเอ็มทำอ่ะ
<laughs>
มันก็ติง มันก็ทำไม่ได้
ใครที่ไม่ตีลังกาก็หลบไปก่อนครับ อะไรอ่ะ
เอ็ม
โอ้
เอ็มท
บีเอ็มนายไม่ทำกา
หัวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเขาไม่ชอบนายแน่เลย
มันดีโดน
เนี่ยอย่าอย่าลูกอย่าตีเนาะ โอ้ผมไม่ร้องผมไม่ร้องนิดเดียวเอง
อันนี้อยากไปเที่ยวอาจ้า
อืมขอโทษแล้วเอ็มขอโทษแล้วครับ
นี่หน่อยในที่อยากตีลังกามาเนี่ย
อ่า
เอ้าอยู่นี่ พุ่ม
พวกนายอะเก่งสู้ไอ้ที่ไม่ได้เลย
สู้ภูก็ไม่ได้ แม่ที่ทำแบบมือเดียวได้ด้วย
เออเออที่แข็งแรง
ที่ทำแบบนี้นี่ตีลังกาได้ด้วย
<laughs> ทำไมคอพี่บุ๋มเป็นงั้นล่ะทำไมหัวนายไม่ตั้ง
ตั้งไม่ได้
ตั้งไว้ทีกา
แม่
เออฮะ
นี่มัน
<laughs> เอองั้นกา
อะไรกันเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ็ดู
ทำไมบังจังเลยไอ้สองคนนี้เนี่ย
แม่ดู
เออ
แม่ที่เก่งไหม
เก่งมากเลยครับ
เก่งเนี่ย เต็มที่
อืมโอ
เอ็มนี้นี้นี้เดี๋ยวเจ๊
้
เอ็มอยู่นี้ไปกินน้ำก่อนดู พี่ลงแบบช้าๆต๊อกต๊อกต๊อก
อ่า โอเค ไอ้น้องหนีก่อนลูกไอ้น้อง
พี่ขาแม่คุณขายาวถึงตรงนี้ โอ้ยเยอะเยอะ แม่เดินเยอะมาก
ครับ อืมโอ้ได้สองคนเจ๋งมากเลย
ปิดแอนโบ อะไร ทำได้นานถึงยี่สิบไหม
อืม
ว้าวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> ก็ยาก
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่ะน้องมาเร็วอ่ะน้องมาหาแม่เร็ว
แม่ที่นับนานมากถึงยี่สิบดูพุงพุงทำแบบเจ๋งมากแม่ต้องเอามือทำพื้นเลย
ครับอืม ครับ
ไอที่ต้องทำพูดทำแบบไหนภูพูดทำเนี้ยไม่ต้องเอามือทำเนี้ยดูนี่ ที่ดูนี่
น้องแม่เล็ก เอาไปเป็นพิกเตอร์ดีกว่า
โอ้เป็นเทพ เอ็น เริ่มก่อนนะ
น้องแม่
วัด หัวตั้งแล้วหัวไม่ตั้งเลย
เออ
เนาะยังไม่ตั้งเลยแม่เอ็มทำไม่เทพเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 ที่แม่ที่ทำเหมือนในภูมิได้ว่ะ
อืม
ลูกเยอะ แต่ไอ้ กูไม่ต้องเอามือใช้เลย
เออ โอ้เก่งมาก good
เดี๋ยวแม่ถ่ายไปให้พ่อเดี๋ยวพ่อบอกว่าที่ทำเก่งมาก
ครับ